The Introverted Investor Podcast, I have a passion for keeping things simple. Investor's Principles.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Investor Principle ใน EP ที่ 36 นะครับ ก็ห่างหายกันไปนาน นานจนจำไม่ได้ว่า EP ก่อนหน้านี้นั้นเมื่อไหร่ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ฟังไว้ด้วยครับที่มามาหายหายไม่ค่อยเป็นเวลา ก็สำหรับหัวข้อในวันนี้เนี่ยก็ตั้งชื่อ EP ไว้ว่าอดีตแต่ปางก่อนกับโลกแห่งการลงทุน จริงๆก็เหมือนเป็นหลังจากที่ห่างหายไปนานเนี่ยเพราะว่าอาจจะใช้คำว่าอะไรดี เอาใจออกห่างจากตลาดหุ้นไปสักชั่วครู่ชั่วยามหนึ่ง แล้วก็มีภารกิจอื่นๆที่ทำก็เลยทำให้ไม่ได้โฟกัสกับการทำพอดแคสต์ในช่องนี้มากนัก แต่ยังนึกถึงเสมอ ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะคุยเรื่องอะไรดี จะเล่าเรื่องอะไรดี แต่ว่าก็นึกไม่ออก <laughs> ก็เลยหายกันไปนาน แต่พอดีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ปกติกิจวัตรของผมเนี่ยทุกคืนเนี่ยก็จะใช้คำว่าอะไร อาจจะเหมือนคุณผู้ฟังหลายท่านก็คือเข้า Netflix ไปเลื่อนๆดู หาหนังดูเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ก่อนนอน แล้วก็บังเอิญได้ดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Past Life ก็เป็นใช้คำว่าภาพยนตร์ร่วมทุนได้ไหม ก็เป็นของจะใช้คำว่าเป็นภาพยนตร์สัญชาติเกาหลีใต้กับอเมริกัน ก็ดูจนจบก็รู้สึกชอบ อาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โหเป็นหนังที่ไม่ดูไม่ได้ คือดูก็ได้ไม่เสียเวลาใช้คำนี้ดีกว่า แล้วก็คิดว่ามีประเด็นที่เป็นประเด็นที่ทุกคุณผู้ฟังทุกท่านน่าจะเข้าใจอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ตอกย้ำกับวิถีชีวิตบางอย่างทำให้เราตระหนักถึงเรื่องราวบางอย่างทำให้เราไม่มองข้ามเรื่องราวสามัญธรรมดาในชีวิตทั่วๆไป แล้วบังเอิญดูไปดูมาพอดูจบก็เอ๊ะ มันก็มีแง่คิดมีแนวคิดบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกับโลกแห่งการลงทุน เชื่อมโยงกับนักลงทุนในตลาดหุ้นอยู่บ้างเหมือนกัน ถึงแม้มันจะดูเป็นการจับต้นชนปลายที่โมโมซั่วๆดูมึนๆงงๆแต่ผมคิดว่ามันก็ เป็นโอกาสเหมาะที่ทำให้ ผมกับคุณผู้ฟังกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ อดีตแต่ปางก่อนกับโลกแห่งการลงทุนกับภาพยนตร์เรื่อง Past Life เนี่ยเป็นยังไงก็ลองมานั่ง เพ้อๆไปด้วยกัน คือต่อประเด็นเนี้ยกับแนวคิดในหนังเรื่อง Past Life เนี่ยทำให้ผมนึกถึง คือบ่อยครั้งชีวิต นักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนในหุ้นเนี่ย ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เรา จะ วางแผนการทำงานใช่ไหม วางแผนช่วงเวลาปัจจุบัน ช่วงเวลาปัจจุบันก็คือสิ่งที่ต้องเป็นแล้วก็คาดการณ์อนาคต การคาดการณ์อนาคตก็คือสิ่งที่น่าจะเป็น ผ่านการทบทวนอดีต อดีตก็คือสิ่งที่เคยเป็น เพราะฉะนั้นก็คือในฐานะการเป็นนักลงทุนในหุ้นเนี่ย เรามักจะวางแผนช่วงเวลาปัจจุบันและก็คาดการณ์อนาคตผ่านการทบทวนอดีตเสมอ ซึ่งก็เป็นกระบวนการทำงานตามครรลองปกติของนักลงทุน มันอาจจะไม่ต้องเป็นนักลงทุนก็ได้ก็คือเป็นกระบวนการ ใช้ชีวิต เป็นวิถีการดำเนินชีวิตโดยทั่วไป เราตัดสินใจผ่านอดีตเพื่อกำหนดปัจจุบัน และก็คาดหวังต่ออนาคตกันทั้งนั้น แต่นักลงทุน ทุกคนหรือคุณผู้ฟังทุกท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ตลาดหุ้นเนี่ยมันคือพื้นที่อัศจรรย์ซึ่งเฝ้าชะเง้อคอมองไปข้างหน้าเสมอ ความสำเร็จในตลาดหุ้นเนี่ยมักอุบัติขึ้นกับนักลงทุนผู้ทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยประโยคที่ว่า นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่มีสัดส่วนการตัดสินใจถูกต้องมากกว่าผิดพลาด เท่านั้นยังไม่พอ ไอ้ปริมาณ ความถูกต้องนั้นเนี่ย ต้องสามารถกลบเกลื่อนร่องรอยความผิดพลาดได้ทั้งหมด คือตัดสินใจถูกมากกว่าผิด ไอ้ประโยคนี้มันก็ถูกพิสูจน์ผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานแล้วว่า มันน่าจะเป็นประโยคที่เป็นจริง แต่ขณะเดียวกันประโยคที่ว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้ซ้ำรอยเดิม แต่ประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็มีรูปแบบบางอย่างที่สอดคล้องและก็เกิดขึ้นเป็นวัฏจักรเสมอ ไอ้ประโยคนี้มันก็น่าจะจริงเช่นกัน และมันก็ถูกพิสูจน์ไว้ด้วยความสำเร็จจากนักลงทุนมากมาย นักลงทุนที่หมั่นศึกษารูปแบบ แพทเทิร์นของบางสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็หยิบฉวยโอกาสเมื่อคนส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นเนี่ย คิดเห็นสวนทาง แล้วก็สร้างความมั่งคั่งมหาศาลผ่านการวิเคราะห์รูปแบบที่มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งแรก เราก็คงสรุปเราไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าความสำเร็จในตลาดหุ้นเนี่ย พึ่งพาอดีตหรืออนาคตมากน้อยไปกว่ากัน พอมาถึง point นี้เนี่ยเราก็อาจจะลองมองไปที่เนื้อหาบางส่วนของภาพยนตร์เรื่อง Past Life นะครับ คือในวัยเด็กของตัวละครหลักที่ชื่อว่าแฮซองกับนายอง แฮซองกับนายองเนี่ย ก็เป็นชายหญิงสองตัวละครหลักจากภาพยนตร์เรื่อง Past Life ในวัยเด็กของพวกเขาทั้งคู่เนี่ย มันเป็นความทรงจำที่หอมหวาน เรื่องราวในภาพยนตร์เนี่ยมันก็ดำเนินต่อไปจนเมื่อ ครอบครัวของนายองก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยกำลังจะ ย้ายประเทศไปอยู่แคนาดา แล้วมันก็มีบทสนทนา หนึ่งระหว่างแม่ของเขาทั้งคู่แม่ของแฮซองและนายองเนี่ย แม่ของแฮซองเนี่ยเขาก็พูดกับแม่ของนายองว่า คุณก็เป็นนักเขียน สามีคุณก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ครอบครัวดูดีและสมบูรณ์แบบอยู่แล้วทำไมจึงเลือกทิ้งชีวิตที่นี่ที่นี่ในความหมายนี้คือทิ้งชีวิตที่เกาหลีใต้ แล้วจากไป ย้ายประเทศไปกลางคันแบบนี้ล่ะ คุณแม่ของนายองเขาก็พูดสวนขึ้นมาว่าเขาไม่ได้ครอบครัวเขาไม่ได้รู้สึกว่ากำลังทอดทิ้งสิ่งใด เขาแค่กำลัง ไปสู่บางสิ่งที่ดีกว่า ไอ้บทสนทนาดังกล่าวนี่ก็อาจเป็นการขัดง้างกันระหว่างแนวคิดที่ยึดติดกับอดีตกับการมองไปข้างหน้ากับการใส่ใจต่ออนาคต ตัดมาที่อีกฉากหนึ่งในโรงเรียนประถม กับอีกบทสนทนาหนึ่ง ในช่วงวัยเด็กของแฮซองกับนายองตัวละครหลักของเรื่องนะครับก่อนที่ครอบครัวของนายองจะออกเดินทางไปแคนาดา แฮซอง เด็กผู้ชายเนี่ย ก็พูดกับนายองว่า เธอจะไปแล้วจริงๆหรือ แล้วเธอจะไปทำอะไรที่ ต่างประเทศ นายองก็ตอบว่าฉันจะไปเรียนที่นั่นและฉันก็จะได้เป็นนักเขียนก็คือ ในความหมายเนี่ยคือนายองคนผู้หญิงเนี่ยเขามีความฝันที่อยากจะเป็นนักเขียนเหมือนแม่ของเขา นี่แฮซองก็เลยสวนกลับไปว่าแต่อยู่ที่นี่เธอก็เป็นนักเขียนได้นะ นายองก็ตอบว่าคนเกาหลีไม่มีใครได้รางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมหรอกก็คือ มันสะท้อนถึงความใฝ่ฝันความทะเยอทะยานของนายองนะครับในการ ใช้ชีวิตอยู่กับอนาคต ไอ้ความทะเยอทะยานอันเอ่อล้นในชีวิตของนายองมันปรากฏและก็ โอบคลุมบรรยากาศของภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างโจ่งแจ้งอยู่หลายครั้งหลายครา เธอเลือกที่จะเชื่อมั่นต่ออนาคตมากกว่าอดีตอันหอมหวาน สวนทางกับแฮซองเด็กผู้ชายที่เขายังคงยึดมั่นและก็สุขสมอยู่กับ ช่วงเวลาปัจจุบัน ก็ที่เป็นอยู่มันก็ดีอยู่แล้วนี่นะ หลังจากจบบทสนทนาเนี่ย พวกเขาทั้งคู่ก็เดินกลับบ้านด้วยกันหลังเลิกเรียน ซึ่งก็เป็น กิจวัตรปกติในทุกๆวัน ต่างกันตรงที่วันนี้คือวันสุดท้ายก่อนที่ ครอบครัวของนายองเนี่ยจะย้ายไปต่างประเทศ มันก็เสมือนว่านายองเนี่ยเขาก็เคลื่อนไปข้างหน้าเสมอแต่แฮซองกลับถอยร่นกลับเข้าสู่ความทรงจำ หรืออดีตอันหอมหวาน มาที่เรื่องราวของนักลงทุนเนี่ย นักลงทุนในหุ้นบางคนเนี่ยเชื่อเรื่องการศึกษาวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ และก็ให้น้ำหนักกับเรื่องราวในอดีต ด้วยเหตุผลว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มักจะเกิดซ้ำรอย อีกทั้งสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันคือเหมือนเครื่องยืนยันความเป็นไปได้จริง มันไม่เสี่ยง มันปลอดภัย และก็สมเหตุสมผลมากกว่าที่จะนำเอาอดีตเนี่ยมา วิเคราะห์และก็ตัดสินใจเรื่องการลงทุน ในเมื่อไม่มีใครสามารถที่จะ คาดการณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำ การพึ่งพาอนาคตมากเกินไปเนี่ยมันก็คงไม่ต่างอะไรกับการพนันหรือการโยนเหรียญหัวก้อยนั่นเอง ขณะที่นักลงทุนในหุ้น อีกกลุ่มหรือนักลงทุนในหุ้นบางคนเนี่ยก็เชื่อเรื่องการ วิเคราะห์คาดการณ์อนาคต ให้น้ำหนักกับเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเหตุผลที่ว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตและที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้อง เกิดซ้ำขึ้นอีกในอนาคต ไม่มีสิ่งใดยืนยันว่าอนาคตจะเป็นเหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา นักลงทุนกลุ่มนี้ก็เลือกที่จะหลงลืมอดีตไปเสีย แน่นอนว่า พวกเขารู้ว่าไม่มีใครสามารถคาดการณ์อนาคตได้อย่างแม่นยำ แต่คำพูดที่พวกเรานักลงทุนเนี่ยมักได้ยินบ่อยครั้งก็คือการ เฝ้ามองเพียงกระจกหลังเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลเสียเลย ที่จะใช้ตัดสินใจเรื่องการลงทุน อนาคตคือความเสี่ยง ซึ่งไอ้เรื่องความเสี่ยงนี่มันก็มีทั้งเสี่ยงที่จะผิดและก็เสี่ยงที่จะถูก การลงทุนให้ประสบความสำเร็จคือการบริหารความเสี่ยงในอนาคตต่างหากเลย มันไม่ใช่การ หลีกหนีแล้วก็จ่อมจมอยู่กับอดีต มาที่เนื้อหาของภาพยนตร์เรื่อง Past Life 12 ปีผ่านไปนับจากบทสนทนาสุดท้ายของแฮซองและนายองนะครับ 12 ปีต่อมาแฮซองกับนายองในช่วงวัยหนุ่มสาว ก็กลับมาพบกันอีกครั้งผ่าน โลกออนไลน์ที่ไร้การสัมผัสเชิงกายภาพ แฮซองคนผู้ชายเนี่ยก็เป็นพนักงานประจำอยู่ในเกาหลีใต้ พร้อมแบกรับความรู้สึกว่าตนเองนั้นแสนสามัญแสนธรรมดาไม่มีสิ่งใดโดดเด่นเป็นพิเศษ ขณะที่ นายอง คนผู้หญิงเนี่ยก็ได้เป็นนักเขียนสมใจ เป็นนักเขียนสมใจปรารถนาอยู่ในนิวยอร์กอเมริกา และก็ยังคงมีความ ฝันใฝ่สดใหม่ และก็ ไล่ตามความฝันนั้นอยู่เสมอ บทสนทนาผ่าน Skype ผ่านโลกออนไลน์เนี่ยแฮซองก็เขาก็ถามนายองว่าเธอยังอยากได้รางวัล โนเบลอยู่หรือเปล่า นายองก็ตอบว่า คือเขาไม่ได้อยากได้โนเบลแล้วตอนนี้เขาอยากได้เป็นรางวัลพูลิเซอร์ก็เป็นรางวัลทางด้านนักเขียนด้านวรรณกรรม ประมาณนี้นะครับ บทสนทนาเนี้ยก็ อาจจะสะท้อน บางอย่างในชีวิตของแฮซองเขายังคงยึดติดอยู่กับอดีต ส่วนนายอง คนผู้หญิงก็ยังคงเคลื่อนที่ต่อไป ไอ้ความสัมพันธ์ทางไกลครั้งใหม่ต่างเส้นเวลาเนี่ยก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งที่ นายอง ผู้หญิงเนี่ยครับกล่าวกับแฮซองว่า เธออยากยุติความสัมพันธ์ทางไกลไว้เพียงเท่านี้อย่างน้อยก็ในตอนนี้ก่อน เหตุเพราะว่าความรู้สึก คือทั้งสองคนก็รู้สึกยังรู้สึก พิเศษต่อกันอยู่นะครับผมเหตุเพราะความรู้สึกเช่นนี้ทำให้เธอติดบ่วง อยู่กับความทรงจำในอดีต ที่ไม่อาจพัฒนาให้เป็นรูปร่างชัดเจน คือ เขาก็อยากจะสานสัมพันธ์ต่อแต่ด้วยระยะทาง ด้วยความสัมพันธ์ที่นี่มันทำให้มันไปต่อไม่ได้แล้วเขาก็ ไม่อยากจะครึ่งๆกลางๆคือมันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปเป็นรูปร่างชัดเจนได้เลยในอนาคตแล้วก็ อดีตอันหอมหวานเนี่ยมันเยื้องกลายเข้าสู่หัวใจแล้วก็คอยฉุดรั้งเธอ จนหลงลืมความใฝ่ฝัน ที่มีอยู่ในอนาคต แน่นอนว่าสำหรับผมแล้วแฮซองคนผู้ชายเนี่ยมันก็คงเหมือนเฉกเช่นนักลงทุนในหุ้นที่มุ่งเน้นและก็หมกมุ่นอยู่กับข้อมูลในอดีต หลงลืมว่าการลงทุนคือการมองไปข้างหน้า ในขณะที่นายองเนี่ยก็คงเปรียบเหมือนนักลงทุนขั้วตรงข้าม เธอมุ่งเน้นและก็หมกมุ่นอยู่กับความน่าจะเป็นในอนาคต เปิดรับความเสี่ยงอย่างเต็มที่จนหลงลืมเรื่องราวพื้นฐานสำคัญในโลกการลงทุนนั่นก็คือ ความเข้าใจต่อข้อมูลในอดีตที่ส่งอิทธิพลต่อการ ตัดสินใจลงทุนอย่างสมเหตุสมผล นักลงทุนต่างขั้วเนี่ยยังคงค้นหาสูตรสำเร็จในตลาดหุ้น และหาคำตอบต่อคำถามที่ว่าการสร้างความมั่งคั่งในตลาดหุ้นเนี่ยพึ่งพาอดีตหรืออนาคตมากน้อยไปกว่ากัน แน่นอนว่าจนถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน เนื้อหาใน Past Life ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ดำเนินต่อไป อีกหนึ่งเท่าตัวอีกหนึ่งเด้งก็คืออีก12ปีเมื่อกี้ผ่านมา12ปีจากวัยเด็กใช่ไหมเจอกันในโลกออนไลน์ แล้วก็ยุติความสัมพันธ์กันไป ด้วยเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันภาพอนาคตไม่ชัดเจนแล้วก็อีก12ปีต่อมา แฮซองและนายองก็ได้พบกันอีกครั้งแบบตัวเป็นๆ ก็คือแฮซองเดินทางมาหานายองที่นิวยอร์ก แต่ในขณะนั้นเนี่ย นายองก็ได้แต่งงานกับหนุ่มชายหนุ่มอเมริกันหลายปีผ่านมาแล้ว มันเหมือนกับว่าแฮซองยังคงติดอยู่ในอดีตแล้วก็ เดินทางตามหาความทรงจำที่หายไป ในขณะที่นายองตัวเอกหญิงเนี่ยก็ เหมือนเขายอมรับอดีตแล้วแล้วก็ก้าวเดินต่อไปข้างหน้า มันจะมีฉาก ที่เป็นทั้งฉากเริ่มและฉากจบ คือถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็อาจจะพอจะนึกภาพออก แต่ว่าถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนยังไม่มีโอกาสได้ดูก็ ลองจินตนาการตามนะจริงๆจินตนาการยากนิดนึง คือมันจะมีฉาก เขาเรียกว่าอะไร เป็นฉาก ที่ตัวละครหลัก กำลัง นั่งพูดคุยกันอย่างออกรสอยู่ในบาร์ริมทางยามค่ำคืน มันมอบความรู้สึกที่หลากหลาย มันเป็นทั้งความรู้สึกรัก ความค้างคา ความถวิลหา แม้กระทั่งความเสียดาย และก็มีอีกฉากหนึ่ง มันน่าจะเป็นฉากสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ มัน ท่ามกลางความมืดสลัวดึกสงัด มันถึงเวลาที่ทั้งสองต้องแยกย้าย นายอง ตัวเอกหญิงก็เดินไปส่งแฮซองที่กำลังเรียกรถโดยสารกลับโรงแรมเพื่อที่จะเดินทางกลับเกาหลีใต้ในเช้าวันรุ่งขึ้น แฮซองตัวเอกชายเนี่ยเขาก็ พูดก่อนที่จะขึ้นรถแท็กซี่ไปว่า ถ้าชาติหน้าเราได้พบเจอกันอีกครั้ง บทสรุปเนี่ยมันจะ แตกต่างออกไปใหม่ นายองก็ตอบว่า ฉันไม่รู้ แฮซองก็พูดว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเจอกันใหม่นะ นายองก็ไม่ได้ตอบอะไรก็แค่พยักหน้ารับ สำหรับบทสนทนาเนี่ยนายองอาจจะไม่ได้หมายความว่าเธอไม่รู้อะไรเลยแต่เธอเลือกที่จะยอมรับว่าบางสิ่งในชีวิตเนี่ยมันอยู่นอกเหนือการควบคุม แล้วก็ ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเสมอไป ซึ่งเธอก็ไม่ได้พยายามหาคำตอบเพียงแค่ยอมรับความจริงแล้วก็ ปล่อยให้อนาคตเนี่ยดำเนินต่อไปอย่างที่มันควรจะเป็น ฉากสะท้อนสถานสะท้อนสถานฉากสถานอารมณ์ก็คงจะเป็นฉากถัดมาจากนั้นที่เมื่อแฮซองตัวเอกชายลับสายตาไปนายองก็เดินทอดน่องกลับไปอย่างทิศทางที่เพิ่งจากมา ขณะที่อาเธอร์คือหนุ่มอเมริกันสามีที่เธอแต่งงานด้วยหลายปีแล้วเนี่ยนั่งรออยู่ บนบันไดขั้นเล็กๆหน้าอพาร์ตเมนต์ แล้วเขาก็ ค่อยๆลุกขึ้นมา นายองพอเดินมาถึงก็โผล่เข้ากอดสามีแล้วก็ปล่อยโฮร้องไห้ออกมาก่อนที่ฉากจะตัดหายไป ตัดมาที่ ตลาดหุ้นโลกแห่งการลงทุน สิ่งที่นักลงทุนในหุ้นซึ่งยึดติดกับอดีต หรือนักลงทุนขั้วตรงข้ามที่หลงไหลต่ออนาคตอาจจะ หลงลืมไปชั่วขณะก็คือเรื่องราวของโชคชะตา โชคชะตาเนี่ยอาจจะเป็นส่วนผสมสำคัญในปริมาณที่มากจนน่าตกใจเลยทีเดียวต่อการประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นนะครับ ไม่แน่ว่าทางออกของสองนักลงทุนต่างขั้วอาจจะเป็นเรื่องของความสมดุล แล้วก็ เปิดพื้นที่ให้โชคชะตาได้เคลื่อนตัวอย่างลื่นไหลระหว่างอดีตปัจจุบัน ไปจนถึงอนาคตที่เราไม่อาจควบคุมได้ นักลงทุนหลายท่านรวมถึงตัวผมเองเนี่ยต่างก็ทุกวันนี้ต่างก็ดำดิ่งไปกับโลกแห่งการลงทุน เสมือนผืนทะเลผืนมหาสมุทรที่เราไม่อาจคาดคะเนความตื้นลึกได้เลย ท่ามกลางข้อมูลข่าวสารอันล้นเกินมากมายจนสร้างความรู้สึกบางอย่างในปัจจุบัน สำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เราไม่อาจที่จะเป็นคนเก่งหรือคนฉลาดได้เลย มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างคอยกดทับเราอยู่ตลอดเวลา ความพยายามของเราเนี่ยไม่เคยได้รับการตอบสนองอย่างเป็นรูปธรรม เหตุเพราะว่าโลกแห่งการลงทุนหรือโลกทุนนิยมเนี่ยมันไม่เคยมี พื้นที่ว่างให้แก่อารมณ์ความรู้สึกแบบเจกบุคคล มันบางอย่างมันสะท้อนอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Past Lives ก็คือ พ่อและแม่ของนายองตัวเอกหญิงนะครับผม พ่อและแม่ของนายองเนี่ยจะปรากฏ อยู่เพียงแค่ช่วงต้นเรื่อง ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้งในช่วงต้นของภาพยนตร์ หลังจากดำเนินเรื่องไปจนถึงช่วงเวลาที่ครอบครัวของนายองเนี่ยกำลังจะย้ายออกจากเกาหลีใต้ พ่อแม่ของนายองเนี่ยกลับไม่เคยปรากฏตัวอีกเลยจนกระทั่งจบเรื่อง ผู้ชมเนี่ยไม่มีวันได้รับรู้เลยว่าชีวิตของพวกเขาต่อจากนั้นเป็นอย่างไร ภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะกำลัง ตอกย้ำเราอีกครั้งว่าชีวิตและอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่ คาดหวังได้หากแต่ว่ามันควบคุมได้ยากยิ่ง พื้นที่ว่างขนาดมหึมาระหว่างปัจจุบันและอนาคตเนี่ย มันคือการไหลเวียนของโชคชะตา ในภาพยนตร์เรื่อง Past Life เนี่ยจะมีการกล่าวถึงคำว่าอินยอน อินยอนเนี่ยถ้าแปลความหมายอย่างตรงตัวถ้าไม่ผิดนะครับก็คือแปลว่าโชคชะตา อินยอนในความเชื่อของคนเกาหลีเนี่ย มันมีหลายระดับมีความเข้มข้นหลายระดับ แต่ถ้าจะให้ สรุป อย่างกระชับอินยอนเนี่ยมันคือแนวคิดเรื่องการที่ คนเราหรือมนุษย์เราเนี่ยการที่เราได้มาพบได้มาพูดคุยได้รู้จักได้รักได้ชอบกันเนี่ยหรือแม้กระทั่ง แค่ได้บังเอิญเดินสวนทางแล้วชนไหล่กัน ล้วนเกิดขึ้นจากอินยอนที่ สะสมขึ้นมาระหว่างกันตั้งแต่ชาติปางก่อน กลับมาที่ตลาดหุ้นชีวิตนักลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยก็อาจจะต้อง พึ่งพาอินยอนหรือโชคชะตาเนี่ย ไม่น้อยไปกว่าความรู้ในอดีตรวมถึงความสามารถในการ คาดการณ์อนาคต ทางออกก็อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วว่าก็คงไม่มีใครถูกหรือผิด สิ่งสำคัญคงอยู่ที่การปรุงส่วนผสมชีวิตนักลงทุนให้กลมกล่อมและก็ลงตัว มากที่สุดในแบบฉบับของตัวเราเอง ขั้นตอนสุดท้ายก็ อย่าหลงลืม หรืออย่าลืมหลงเหลือพื้นที่ว่างให้กับโชคชะตาไว้ซะบ้าง มีความสุขกับชีวิตปัจจุบันอย่างสมดุล เมื่อผิดหวังเสียใจหรือเมื่อลงทุนผิดพลาดก็ จงเสียใจเรียนรู้ยอมรับและก็ก้าวเดินต่อไป ตระหนักเสมอว่าอนาคตเป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้ยากยิ่ง มีตัวแปรมากมายที่ส่งผลต่อการตัดสินใจณ ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนักลงทุน ก็ขอให้เข้าใจยอมรับและก็ยินดีไปกับทุกช่วงชีวิตนักลงทุน ในแบบฉบับของตัวเราเอง แค่นี้ <laughs> วันนี้มาแค่นี้จบแล้วครับผมก็หวังว่า จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยหรือฟังเพลินๆไม่ว่าคุณผู้ฟัง จะกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามก็ ขอฝาก Introverted Investor แล้วก็ รายการ Podcast Investor Principle ไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจดวงน้อยๆฝากแบบสายันสัญญา ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็แวะมาทักทายหลังจากที่ ห่างหายไม่ได้เจอกันไปซะนาน ก็จะพยายามมาให้ ถี่มาให้บ่อยครั้งมากกว่านี้ครับจะได้ไม่หลงลืมกัน ก็วันนี้ก็ ลาไปก่อน นะครับถ้าใครสนใจดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อยากจะฝากอีกครั้งชื่อเรื่องว่า Past Life ผู้กำกับก็ชื่อว่า เซลีนซอง ถ้าอ่านไม่ผิด <laughs> เป็นหนังที่ออกฉายเมื่อปี 2023 ยังหาดูได้ไม่ยากตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามาในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง Netflix ได้ไม่กี่วันก็ยังหาดูได้ทัน ก็ขอให้มีความสุขกับการลงทุน ในทุกวันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
内向的投資家ポッドキャスト、また今度。